สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับป้อม Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูข้าวนะครับอันนี้เป็นข้าว 407 อายุ 3 เดือนนะครับ ตัวนี้หยอดไป 7 กิโลต่อไร่นะครับระยะแถวก็ 23 เซนครับตัวนี้ อันนี้ก็คือผมทำแล้วได้ผลชัดเจนนะครับก็จะมา ถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับระหว่างตัวนี้ใส่ปุ๋ยคอกประมาณสัก ไร่ละ 50-60 กระสอบนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้คือดินเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรมันเลย นะครับคือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็ ข้าวก็กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ ก็มีออกรวงบ้างนิดนึงนะครับ ก็ปกติ ตัวนี้ครับกอข้าวก็จะกอใหญ่นะครับกอใหญ่ลำใหญ่นะครับ นี่ครับต้นหนึ่งก็ใหญ่ กอก็ใหญ่นะครับ ความสูงก็ประมาณสัก 50-60 เซนนะถึงยอดใบนะครับ ถึงยอดใบตรงนี้นะครับ คือหนาเลยนะฮะนี่ก็เป็น อาจจะเห็นเป็นแถวอยู่นะฮะเป็นนาหยอดแห้งนะครับ ก็เห็นเป็นแถวอยู่ไกลๆนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอกไป60กระสอบต่อไร่ก็ตกไร่ละประมาณสัก 2,000 นะครับ แถวบ้านผมเขาขายสอบละ35นะฮะ3 สอบ 100นะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อหรอกครับผมมี ปุ๋ยคอกอยู่แล้วไงครับก็เลย ได้เอามาใส่นะครับบางทีบางคนก็ไม่มีงบประมาณทดลอง ลงทุนไปก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะฮะก็เลย มาถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าไม่มีเงินซื้อปุ๋ยคอกก็หาอย่างอื่นก็ได้นะ มูลไก่หรือขี้แกบ เศษไม้อะไรมาใส่ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีอะไรเบสิกเลยก็คือไถกบตอซังนะครับ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จ เราจะเอาฟางก็อัดฟางเสร็จขนเสร็จแล้วก็ไถเลยนะฮะช่วงดินกำลังมีความชื้นอยู่ก็ไถง่ายนะครับ ไถไว้เพราะว่า บางที่มันมีไฟนะครับกันไฟไว้ ถ้าเราไม่ไถก็หน้าแล้งไฟมาก็ไหม้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปกำให้ดูนะครับ กอก็ไม่ใหญ่มากนะตรงนี้ ดินมันก็ดินเบิกเป็นที่เบิกใหม่นะครับตรงนี้ ก็กอเล็กๆนะครับประมาณนี้แต่ก็ นี่ฮะ ฟังเสียงใบนะครับ นี่ฮะต้นแข็งแรงนะครับ เอามือกดลง นี่ครับ ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ต้นข้าวก็กำลังท้องนะกำลังจะออกรวงนี่ท้องอยู่นะครับ เล็กๆนะฮะ ด้านในก็มีนะครับ คือถ้าใครประสบปัญหาใส่ปุ๋ยยังไงข้าวก็ไม่โตนะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับ เพิ่มอินทรีย์วัตถุหรือแบบนี้นะ ใส่ปุ๋ยคอกใส่ใบไม้มูลขี้ไก่อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราใส่เยอะๆสะสมไปเรื่อยๆหลายปีก็เราจะลดปุ๋ยเคมีได้นะครับ อันนี้ผมทดลองมาแล้วอีกแปลงหนึ่งนะครับ ทำให้เราลดการใส่ปุ๋ยเคมีลงได้ นี่ครับแล้วก็ ข้อดีของมันนะครับที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือมันทำให้ต้นข้าวเนี่ย โครงสร้างมันใหญ่นะครับ ก็คือต้นใหญ่ กอใหญ่นะครับ เมื่อโครงสร้างมันใหญ่เนี่ยเรารวมก็ต้องใหญ่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็ใส่เหมือนเดิมนะฮะเราไม่ใช่ว่าเราใส่ปุ๋ยคอกแล้วเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีผมคิดว่ามันไม่ได้มีสารพิษอะไรมากมายนะครับไม่เหมือนยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงนะครับ นี่ฮะก็เหมือนเราเลี้ยงวัวนะครับเราเลี้ยงวัวแบบ พันธุ์ตัวเล็กกับพันธุ์ตัวใหญ่เนี่ยเราเลี้ยงมันอ้วนนะครับ น้ำหนักมันก็ไม่สู้พันธุ์ตัวใหญ่อยู่ดีนะครับ เรามาดูนะครับตัวเล็กนะครับตัวนี้นะครับ ก็หยอดวันเดียวกันนะฮะน้ำหนัก หยอดก็7 กิโลเหมือนกันนะครับระยะแถวก็เหมือนกัน ทั้งหมดนะฮะ แค่ดินเท่านั้นเองนะครับปุ๋ยก็ใส่ตัวเดียวกันหมดนะครับ นี่ฮะก็เดินลงมาดูเลยนะครับตัวนั้นเข้าไปไม่ได้นะฮะมันหนา นี่ฮะลำข้าวก็ลำเล็กๆนะครับ เนี่ย เหมือนมันจะเจริญเติบโตช้าด้วยนะครับตัวนี้ เหมือนดินมันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ความสูงก็สูงสุดประมาณตรงนี้ก็ประมาณสัก50 เซนนะฮะ ตรงนี้ก็ประมาณ30-40ก็แล้วแต่สภาพดินตรงนั้นตรงไหนนะครับว่ามันจะสวย หลังจากที่ผมนับได้ สังเกตดูนะครับต้นข้าวเนี่ย ผลผลิตมันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้นข้าวของเราสีใบเขียวหรือไม่เขียวนะครับ มันอยู่ที่ขนาดของลำต้นด้วยนะครับ ถ้าลำต้นเล็ก มันก็ได้รวงเล็กนะครับ กอเล็กมันก็ได้จำนวนรวงที่น้อยลง นะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะบำรุง ดินด้วยนะครับ ผมจะเน้นบำรุงดินนะครับ เพื่อ เป็นการทำนาอินทรีย์ในอนาคตนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนการใส่ปุ๋ย ไปในตัวนะครับ เพราะว่าผมมี เลี้ยงวัวอยู่แล้วนะฮะก็เลยไม่ได้มีต้นทุนอะไร เพิ่มขึ้นมากมายนะครับ ก็แค่ขนมาใส่นะฮะของผมนะ สำหรับ คนดูก็ถ้ามีต้นทุนนะครับ เราก็คำนวณของเราเองนะครับ ถ้าซื้อปุ๋ยคอก3กระสอบร้อยก็60กระสอบก็ตกประมาณสัก เท่าไหร่ 6,000 หรือเปล่านะ ครับ60กระสอบนะฮะก็ประมาณ 2,000 นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้คำนวณนะครับ ก็ตกไร่ละ 2,000 นะครับ ก็ถือว่า ได้ผลนะครับ ก็นี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็ไม่ได้ อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ เฟกไม่ได้เลยก็บอกไปตามความจริงนะครับ ก็ให้เปรียบเทียบดู บางทีบางคนก็ไม่มีเวลาไม่มีงบประมาณที่จะ มาทำนะครับ มาเปรียบเทียบ บางคนก็คิดมากครับ บางทีทำไปแล้วจะได้ผลจริงหรือเปล่านะฮะใส่ปุ๋ยคงปุ๋ยคอกปุ๋ย มูลไก่อะไรประมาณนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่าได้นะฮะ ความคิดผมนะได้ผลนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่ไปนิดนึงครับ ตรงนี้ ดินมันดีอยู่แล้วก็สวยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ไม่ได้นับจำนวนที่ชัดเจนนะครับ ก็แต่ว่าน้อยกว่าไร่ละ60อยู่นะฮะตัวนี้ ประมาณตกไร่ละ30มั้งแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะฮะเราใส่ปุ๋ยเข้าไปมันก็ทำให้ต้นข้าวมันใหญ่ขึ้นนะครับ ครับสำคัญคือจะให้ข้าวมันต้นเหลืองนานเกินไปนะครับ อันนี้คือความคิดผมนะ นี่ฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะฮะก็ ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับท่านผมก็ดีใจนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับ หรือว่ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้ บางทีก็จะมีคนเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ